รวม ไม่ใส่ข้าวเหนียว อืม
มามืดเลย
มืดเลยครับ เออ มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วเนี่ยพี่
มาใส่
มาอีกแล้ว
มันมามืดตึ๊บมาอีกแล้ว
เนี่ย
ครับ
เออมันจะตกทุกวันเลยไงวะ
นี่ครับท่านผู้ชมแง่
อ๋อช่องยูทูบ
<laughs> เดินดินกินเที่ยว
ข้าวเหนียวไหม
ใส่ครับ นี่ อุ้ยสีสวยจัง อืม
ใส่นมไหมพี่
ช็อกโกแลตก็ใส่ นี่เป็นไงครับท่านผู้ชม น่ากินไหม
ถั่วไหมพี่
ไม่เอาครับ
บัวช็อกโกแลตกับพี่ บัว ไม่ต้องใส่อะไร เจอฝนไงไม่ค่อยมาขายพี่
ใช่
ผมว่าแล้วเจอยี่ใครอยากขายแล้ว
ฝน โอ้ นี่นี่ก็มาอีกแล้วนะ
เหลือ ตกด้วยเนี่ย
ครับ
ตกเลยเนี่ยตกกันทั่วเลย
อืม
ตกให้เสร็จทีเดียวแล้วก็ไปเก็บเลยนะ
ตกไปหนักก็ตกไปเลย
<laughs>
เออ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์
ช็อกโกแลตไม่เอา
กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ นี่
ตังค์ร่วงแล้ว